เราจะข้ามไปดูเรื่องของบัตรมวยกันบ้างนะครับเกี่ยวกับการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทพิกัด 112 ปอนด์ครับล่าสุดอำนาจเกษตรพัฒนาชั่งน้ำหนักไม่ผ่านครับตกตาชั่งแล้วก็ต้องบอกว่าน้ำหนักในพิกัดนี้เนี่ยต้องว่างไปเลยปริยายครับหลังจากที่คู่ชกของอำนาจเองก็ชั่งน้ำหนักไม่ผ่านเช่นเดียวกันครับ อำนาจ เกษตรพัฒนาครับกำปั้นชาวไทยน้ำหนักเกินพิกัดครับแล้วก็ไม่สามารถลดได้ทันเวลาส่งผลให้เสียเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทพิกัด 112 ปอนด์ของสหพันธ์มวยนานาชาติหรือว่า IBF เป็นที่เรียบร้อยขณะที่ผู้ท้าชิงอย่างจอห์นริลคาซิเมโร่นะครับจากฟิลิปปินส์น้ำหนักก็เกินเหมือนกันครับทำให้แชมป์ในรุ่นดังกล่าวนั้นว่างลงทันทีโดยในการชั่งน้ำหนักรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ประเทศจีนปรากฏว่าเจ้าอำนาจนะครับเกษตรพัฒนากำปั้นขวัญใจชาวไทยเตรียมที่จะป้องกันเข็มขัดแชมป์โลกครั้งที่ 6 กับจอห์นริลคาซิเมโร่ครับก็ชั่งน้ำหนักครั้งแรกเนี่ยปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยเกินนะครับอำนาจเนี่ยเกิน 117.34 ปอนด์ส่วนคาเมชิโร่เนี่ยชั่งได้ 113.32 ปอนด์ด้วยกันอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าตามกฎทั้งคู่จะได้รับอนุญาตให้ทำการลดน้ำหนักอีกเป็นครั้งที่ 2 ก่อนเวลา 2 ชั่วโมงครับก่อนกลับมาชั่งน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าทั้ง2คนครับก็ไม่สามารถลดได้ทันเวลาโดยอำนาจเนี่ยลดครั้งที่2เนี่ยอยู่ที่น้ำหนัก 116.11 ปอนด์ส่วนทางด้านของคาเมชิโร่นะครับชั่งครั้งที่2เนี่ยได้ 113.10 ปอนด์ครับส่งผลให้เจ้าเพชรเสียเข็มขัดทันทีโดยตำแหน่งแชมป์เนี่ยนะครับถือว่าตอนนี้ยังว่างอยู่และอำนาจถูกปรับเงินด้วยนะครับฐานเป็นที่ตกตาชั่งนะครับ 640,000 บาทด้วยกันทั้งนี้ศึกระหว่างอำนาจที่จะปะทะกับคาเมชิโร่ครับก็จะมีขึ้นตามปกติในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้แต่จะเป็นการชกนอกรอบครับโดยผู้ชนะจะได้ครองอันดับ 3 ในรุ่น ซูเปอร์ฟลายเวทพิกัด 115 ปอนด์ทันทีครับ ล่าสุดมีการรายงานจาก IBF นะครับบอกว่าการแข่งขันในการชกน้ำหนักพิกัดนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการปรับพิกัดน้ำหนักให้เป็นพิกัดใหม่ครับเพราะว่าถ้าหากชกไม่ได้จะทำให้ผู้จัดการแข่งขันครั้งนี้เสียหายเป็นอย่างมากเลยนะครับ